สวัสดีเพื่อนๆชาวระบายหนังทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีความรู้สึกหลังดูแอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Movie มาพูดให้ฟังครับ
The Super Mario Bros. Movie 5 เมษายนในโรงภาพยนตร์
โอเคครับผมสำหรับแอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Bros. Movie นะครับผมต้องบอกว่าชอบมากๆนะครับผมต้องบอกว่าชอบมากๆเลยเพราะว่ารู้สึกฟินกับมันมากๆเลยนะมันรู้สึกว่ามันเติมเต็มวัยเด็กของผมได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าตอนสมัยเด็กเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเกมอันดับหนึ่งในใจผมเลยก็ได้นะเพราะว่าทุกๆ ครั้งที่แบบว่าผมหยิบเกมขึ้นมาเล่นอ่ะอันดับแรกเกมที่ผมเล่นคือ Mario นะยิ่งในหนังอ่ะเขาใส่ความเป็น Mario จริงๆเข้าไปคือดนตรีที่เราได้ยินในเกมยุคเกมตลับอ่ะเสียงดนตรีนั้นเลยอ่ะแบบตืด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 เนี่ยหูคือแบบแม่งคือเสียงที่คุ้นหูมากในวัยเด็กแล้วรู้สึกว่าแบบมันเติมเต็มวัยเด็กได้ดีมากๆเลยสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้นะแล้วก็บวกกับการเล่าเรื่องที่สนุกและมีความน่าสนใจในตัวของมันนะบวกกับความน่าสนใจของตัวละครที่อยู่ในเรื่องด้วยนะมันทำให้รู้สึกว่ามันสนุกดีว่ะมันแบบเรา enjoy ไปกับมันโดยเฉพาะคนที่แบบเคยเล่นเกมมาริโอมาก่อนนะเลยรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์คอเกมมาริโอได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะผมนะครับผมตัวหนังน่ารักตัวหนังน่ารักแล้วก็ตัวละครในหนังก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจหลายๆตัวเลยนะ มันจะมีตัวละครนั่นก็คือคองไหมที่เป็นเผ่าคองเผ่ากอริลลาอะไรนะต้องบอกว่าตอนที่สมัยเล่นเกมอ่ะมันไม่มีตัวนี้แต่ตัวนี้น่าจะอยู่ในเกมอื่นนั่นแหละแต่เหมือนแบบว่าเอามาจอยกันมันเลยทำให้รู้สึกว่าหนังอ่ะมันไม่น่าเบื่อเลยอ่ะต้องบอกว่าแอนิเมชันเรื่องนี้มันทำให้เราอ่ะติดตามมันไปได้จนจบนะด้วยการเล่าเรื่องที่ไหลลื่นนะไม่มีความน่าเบื่อของหนังเลยนะแล้วก็สีสันในหนังก็ค่อนข้างที่จะแบบจัดจ้านมากๆนะจัดเต็มมากๆเลยถ้าใครที่แบบว่ารุ่นเดียวกับผมนะแล้วไปดูแอนิเมชันเรื่องมาริโอแล้วก็สมัยเด็กเคยเล่นเกมมาริโออ่ะผมเชื่อว่าน่าจะต้องฟินกับมันมากๆเลยนะความรู้สึกคือแบบผมอยากจะแบบ กลับไปเล่นเกมมาริโอแบบเป็นเกมตลับอ่ะอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันให้ความรู้สึกกับผมแบบนั้นเลยในส่วนตัวของผมเองนะอยากกลับไปเล่นอีกสักรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในมุมกล้องของในบางซีนอ่ะมันทำให้ความรู้สึกของเราแบบเหมือนเรากำลังเล่นเกมไปด้วยบวกกับเราได้ดูการ์ตูนไปด้วยนะจัดเต็มมากทั้งตัวเนื้อเรื่องเองนะความสนุกสีสันในหนังและบวกกับตัวละครเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะในแอนิเมชันที่มาเติมเต็มให้แอนิเมชันเรื่องนี้สนุกแล้วน่าสนใจน่าติดตามไปจนตลอดทั้งเรื่องนะผมต้องบอกว่าภาพรวมมันออกมาดูดีมากเลยนะก่อนหน้านี้มาริโอเนี่ยเคยถูกสร้างทำเป็นหนังในเวอร์ชันคนแสดงนะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จกลับมาใหม่ในปี 2023 เนี่ยมาริโอที่ทำในเวอร์ชันแอนิเมชันเชื่อว่าต้องถูกใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับหนังแอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Bros. โอเคครับผมขอให้คะแนนกับแอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Bros. Movie ไว้ที่8เต็ม10ครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วเนาะความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูแอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Bros. Movie นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูนะ โดยเฉพาะคนรุ่นผมนะ เป็นคอเกมมาริโอนะ ไปดูรับรองว่าคุณจะได้ความฟินกลับบ้านแน่นอนนะครับผมก็น่าจะรู้สึก enjoy แล้วก็ฟินไปกับมันได้นะสำหรับหนังเรื่อง The Super Mario Bros. Movie สุดท้ายนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องระบายหนัง และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ